สวัสดีครับ เรากลับมาพูดเรื่องกล้องแอ็คชั่นแคมกันต่อนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ข้อดีของกล้องแอ็คชั่นแคมเนี่ยมันก็มีข้อดีนะ เท่าที่ใช้มายังไม่ได้เจอข้อเสียแหละ แล้วก็สะดวกด้วย คือว่ากล้องเขาเนี่ย จะเปิดเครื่องกัน จะทำหน้าที่ถ่ายรูปถ่ายคลิปแทนโทรศัพท์เราครับ ทำหน้าที่ได้ใกล้เคียงเทียบเท่า หรือเผลอๆถ้ารุ่นแพงๆก็อาจจะดีกว่าด้วย ขนาดรุ่นนี้ว่าไม่แพงแล้วก็ถูกแล้วนะ เนี่ยถ่ายรูปได้ ถ่ายคลิปได้ ถ่ายคลิปตั้งแต่ความคมชัด HD ไปจนถึง 4K อะ โดยที่เราไม่ต้องยุ่งกับโทรศัพท์เราเลย คือถ้าเราถ่ายเสร็จหรืออะไรยังไง เราก็มาถ่ายโอนข้อมูลเข้ามาที่โทรศัพท์เราเพื่อปรับแต่งแล้วก็ตัดต่อคลิปได้ โทรศัพท์เราก็ใช้อย่างอื่นได้ เช่นเราจะไปสแกนซื้อของหรือว่ารับสายโทรศัพท์เนี่ย อยู่ดีๆเรากำลังถ่ายคลิปใช่ไหม แล้วมีสายโทรเข้ามา มันก็เบรกกระบวนการถ่ายอยู่ดีเห็นปะ คือมันไม่ต่อเนื่องครับ แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันถ่ายคลิปแบบเอาต่อเนื่องเลยนะ มันถ่ายได้ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเท่าที่ผมลองอะ แต่ว่า 1 ชั่วโมงครึ่งมันไม่มีใครดูคลิปนั้นหรอกเนาะ มันยาว แล้วก็สะดวกใส่ทั้งสายคล้องคอไปถ่าย แล้วก็ใส่ไม้จับไปถ่ายก็ได้ และที่สำคัญโทรศัพท์เรา ถ้าเรามาถ่ายคลิปแบบความละเอียดสูงอะ เช่นในระดับไอ้ 2K หรือ 4K เนี่ย โทรศัพท์เรานี่จะร้อนนะครับ แล้วก็เปลืองแบตมากด้วยเหมือนกัน สู้ใช้แอ็คชั่นแคมประเภทนี้ไม่ได้ ถ่ายได้ทั้งรูปและก็คลิป แล้วก็ถ่ายได้ทันเวลาด้วย สมมติว่าเราไปเจอเหตุการณ์อะไรที่เราไม่คาดคิดใช่ไหม แล้วก็กดถ่ายได้ทันทีเลย เพราะว่ามันพร้อมถ่ายอยู่แล้วไง แล้วคราวเนี้ยถ้ามันตกแตกอะไรเนี่ยใช่ไหม ตกหล่นลงมา เราสมมตินะ สมมติปั้วอย่างเงี้ย หรือว่าเลนส์มันไปโดนกระแทกเนี่ย มันก็ไม่น่าเสียดายเท่าโทรศัพท์นะ เพราะเราซื้อไม่แพงเท่าโทรศัพท์แหละ แล้วก็ซื้อใหม่ได้อีก โอ้ย คุยมาก <laughs> ประมาณนี้แหละครับ เห็นความสะดวกของมันก็เลยลองซื้อมาใช้ ซื้อใช้แล้วก็ติดใจจริงๆ คือถ่ายได้ทุกโมเมนต์เลยนะ ทุกเหตุการณ์แบบแทบไม่พลาดเลยอะ มีครั้งหนึ่งผมไปลานยางนะ เขาเกิดอุบัติเหตุ ไอ้เขายกไอ้ยางขึ้นรถแล้วเขาพลาดอะ มันหล่นลงมา แต่ภาพนั้นก็ถ่ายไม่ทันนะ เพราะผมหันไปดูสาวสวยที่อยู่ข้างๆนั้นก่อน หันมามันก็ไม่ทันแล้วอะ ประมาณนั้นนะ <laughs> แต่อย่างอื่นถือว่าดีหมดครับ เสียงชัด ภาพชัด แล้วก็ ใส่เมมได้ ใส่ได้เยอะอยู่นะ ใส่ในความจุอยู่ในระดับที่น่าพอใจ ตัวนี้ใส่ได้ 128 จิกนะครับ ผมยังถ่ายไม่เต็มเลย แล้วก็แนะนำการ์ดที่จะเอามาใส่ก็ ยี่ห้อ SanDisk นะครับ ผมว่าดี ผมใช้รุ่นอะไรนะ ที่มันเป็นสีเหลืองอะ่ะ มันชื่อว่า Extreme ใช่ไหม Extreme Pro ป่ะ ที่มันเขียน แล้วก็อ่านได้ 170ถึง190 เมกะบิต per sec อะครับ พูดจนกล้องเขาปิดเลยเนี่ย แนะนำนะครับ ถ้าใคร ชอบการถ่ายคลิปถ่ายรูปใช้ Action Cam มาถ่ายดีกว่า ก็ปลอดภัยกับโทรศัพท์ของเรา แล้วก็ สะดวกครับ เราจะต้องไม่ได้ใช้งานโทรศัพท์ของเรามากมาย ฝากไว้แค่นี้แหละครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทดสอบการถ่ายภาพแบบ 4K 30 fps ครับ ผมจะไปซื้อน้ำมันกับ ใช้คนละครึ่ง <laughs> โอ้ ผู้ใดเอาแก้วมาถิ่มใส่หน้าบ้านนี่นะ คือดีแท้เนาะ โอ้ โถ ลมแรงวะ สวนกับรถบรรทุกนี่เสียเปรียบเว้ย เอามาถึงปั๊ม PT แล้ว เขาติดป้ายอะไรเนี่ย ปั๊มนี้เท่านั้น เติมเยอะรับแต้ม จอดไม่ได้ที่ผม หาดิ เอาอะไรดี มันราคาเกือบเท่ากันเลยเนาะ เอา 95 แหละครับ เอา 95 120 120 บาท
เอา 95 คือเก่า
เอา ซุเทื่อก็มาซื้อ 91 นั่นแหละ ก็แล้วแต่ว่าอารมณ์สิเอา 91 หรือ 95 เอ้า รถเพิ่นมาหยัง เพิ่นมาติดตั้งกล้องวงจรปิด เพิ่นมาเดินท่อบ่ ดีครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ยนะ ได้แล้วป่ะ
สแกนบ่
แม่นครับ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไหมนี่ นี่
นี่แหละเนาะ
น้องชื่ออะไรก่อนนะ ฮะ
อนัญญา
ชื่อเล่น ไม่ต้องบอกชื่อ <laughs> เดี๋ยวกด เอ้า มีอินเทอร์เน็ตไหมนี่ ทำไมเครื่องมันไม่ได้เอาตังค์มาอยู่ ได้
บ้านแล้วก็แม่นรถแม่นบ่
อ๋อ มันมีอินเทอร์เน็ตอยู่ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตปั๊มที่เธออยู่เนี่ยมันช้าเว้ย
ช้าหยัง บ่ได้เปิดให้เล่นนี่
เมื่อกี้สแกนลายนิ้วมือไปแล้วดิ นี่ไงมันกำลังจะโหลดนี่
210 บาท ได้แล้ว
ได้แล้วป่ะ ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วจ้ะ
โอเค เมื่อกี้บอกชื่ออะไรนะ อนัญญา ชื่อเล่นชื่อหยังก่อน
ชื่อนั้น
ชื่อนั้น ชื่อจริงชื่ออนัญญา ได้หาบอกชื่อจริงคนได้ ยังคนถามบอกชื่อเล่นนะ <laughs> บอกเป็นทางการหมด <laughs> โอ้ย รถพ่อคือเท่นะ มีอันกระบะทางหลังพ่อ อัน ผมมีผมก็บ่ได้ใส่จักเทื่อ รถกับคนโคตรเท่เลย จ่ายเงินแล้วบ่ จ่ายแล้วเด้อเนาะ
จ่ายอีกก็ได้
บ่ <laughs>